สวัสดีครับนะอยู่กับผมสมหมาย ชาแนล เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยังตามติดหนังกลางแปลงเช่นเคยนะครับผม วันนี้มาวัดป่าสนวนนะครับ อยู่ตำบลตะเสาครับผม อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มีหนังมาลงสองจอนะครับในงานเดียวนะ วันนี้พาชมหน่วยแรกก่อนเลยแล้วกันครับผม ก่อนจะเราจะไปชมจำปาทองนะครับ จำปาทองอยู่ด้านในนะครับนู่นนะ ที่เห็นไฟแสงสีอยู่นะครับผมจำปาทอง วันนี้มาชมบุญเกิดภาพยนตร์นะครับ นะหน่วยแรกเลย นี่ฮะ รถหน่วยสุดคลาสสิกนะครับผมนี่ฮะ บุญเกิดภาพยนตร์นะ เดี๋ยวชมวันนี้น่าจะลงจอสิบเมตรนะครับ นี่ฮะ เจออีกแล้วครับผมนะ คนดังครับผมนี่ฮะ อาจจะมืดนิดหนึ่งครับ นี่เราให้ชมบรรยากาศช่วงหกโมงเย็นนะครับ กำลังทดสอบ ระบบภาพนะครับผมนะระบบแสงนะ ทีมงานบุญเกิดภาพยนตร์ ฝากเข้ามาแล้วกดติดตามด้วยแล้วกันครับผมช่องสมหมาย ชาแนล นะครับ นี่ฮะ จอวันนี้จอสิบเมตรนะครับบุญเกิดภาพยนตร์นะครับ ลำโพงก็ ตู้เบสข้างละสองตู้นะครับ เสียงกลางด้านบนแล้วก็หอนนะครับ นี่ฮะ ระบบไฟแสงสีนะครับ อลังการ เดี๋ยวพาชมด้านในของรถหน่วยนะครับผม นี่ฮะ บรรยากาศนะครับผม ตอนนี้ทีมงานกำลังทดสอบระบบแสงครับผม ทีมงานบุญเกิด
ปัสนมนาตาส
เดี๋ยวเรา ชมด้านในนะครับผม
วิปุลาโหนติทากินาเยตาสอนุโมทันติวยา
นี่ฮะ
จังกโรนทิวานเทนะทากินาโหนาเทปิปุญญาสภาคิโน
ตอนนี้ทางวัดกำลังทำพิธีนะครับผม
สมาทเทอปฏิวานจิตโต
นี่ฮะ เกิดภาพยนตร์
ยาตเทนมหาพลังปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิตาโหนติปา
คลิปที่สองเดี๋ยวเราจะพาไปชม
นินันติ
จำปาทองนะครับผม
ภา
คลิปนี้
ค
ชมบุญเกิดนะครับ
ลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา
ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันครับผมแฟนๆพันเทนะฮะ หนังกลางแปลงนะมีให้ชมทุกวันนะครับ
นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุ